ใส่ตัวบนมาใส่อะใส่ลุ่มเดียวอ่ะ ฮะ รอ เอ้ย ใจ ใจเนี่ยคำนี่ ใจว่าเอาอัน เกียกมาหน่อยเด้อ ก็ได้ มีลำวง เป็นแฮมหรือเป็นยัง ไม่ได้นะเป้ระวัง เป้ระวังก็เสียนะ นี่ไงไหววะ ไม่ได้ลงไปทั้งหมดไปยังแกง
เออเป็นยังกี้ด้วยว่ะ กี้ด้วยว่ะเท่กะ
ตอนนี้มาตัวนี่สองตัวป่ะ
นี่กะเอาหัวมุมนี่เลยกะ แล้วก็
ตัวนี้มีสักสี่ตัว
วาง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 มาตอนนี้เลยต่อกันนี่เลย ตอนนี้เลยยาว
อ๋อ
ไปตอนนี้เลยตอนนี้เลย
หลบบอก
นี่ตัวไปกลับโอ๊ย โอ๊ยเอาไปแดงแต่นี่เอาจะแดงนี่
ใส่ดีๆอย่าไปให้มันเละเด้อ
ไม่ได้
แปลงดีๆอย่าไปให้มันเละ
เออ มันอยู่ในม้วนละ
ไปให้มันเละแปลงดี
เออ เป็นเก็ต
มันเข้าเรื่องไหนมันเล็กอ่ะ
นี่นะ
นั่นนะไปดูนะ
ไปบอกคนกันนักขนาดแออัดขนาด คนแออัดขนาดมันจะอยู่ได้หรอ เขาเขาจอกเข้าใจกันนะหมอ
ที่นู่น
ไปให้มันเละนะ
บุญขึ้นนะ
อ่าอยู่ใน
การฝนจะตกขนาดนั้นเลย
พดการมันน่ะ ขึ้นไม่กินนี่นะพวกการมันตัวอีดอยอีนั่นน่ะ
ที่เข้าบ่บล้ำ
เอาต้นนี่มาไว้ให้เลย
มันกุ้มเลยนะไปเอามาเลย
ในมันหรอไปยัง
นี่มันถึงหลวง
ไหนจะเอามาของมาแล้วเสือเราแหละ ไม่อยากมาจ้องมาซื้อ
เละเออมันตรงมันซื่อ
มันเบี้ยว
อ่ะ เนี่ย ที่ได้
ห่อนก็ห่อนมาเปิดดิ
ไปใช้ยังไง
เปิดก็เปิดเหรอเย็นดีนะ
เด็กๆออกก่อน
เฮ้ยมาละเอาไว้ต้องเรา
โอ้ยอีเลยเนาะ
โอ้ยตัวจะพักอะไรกันกัน เนี่ย
เราจำความได้ว่าตะวันจะโม้จะได้ก็ได้เหลือบ้านอีเลยฮั่นสักหนึ่งกลมละ จะพลิกไปซ้ำอยู่ อันที่เคลื่อนตีข้างอย่างเขาจะเหมือนเหลือสักอย่าง
ลงก่อนไอ้ไอ้ลงก่อน ลงก่อน
เจ้าไปนะมึง เติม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 
แจมจะไปหนีเขี้ยวล่ะเหมือนแจม
เดี๋ยวนี้เขาบ้านหันซุปหรือบ้านเนี่ย
ลิงอ่ะของเร็วของอ่ะ
เดี๋ยวมาแล้วมั้งหันซุปนะ
ลิงอ่ะ
บ้าน